สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะหุ้นรอบบ่ายที่เป็นสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับของนิบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายครับถ้าหลุดก็ต้องทบมาตามนี้นะครับ หุ้นรอบบ่ายเลขของวันวันศุกร์คือเลขห้าสามครับ หลายท่านถามจริงครับเลขห้าสามก็ตามนี้ครับมองเห็นนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับ นี่นะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับ เลขห้าสามนะครับ นี่ครับหุ้นรอบบ่ายยี่ห้าทับเก้าทับหกสามครับสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างครับนี้บ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายเลขห้าสามนะครับ รูดก็คือยี่สิบเก้าถึงห้าสิบสามเจ็ดสิบเจ็ดครับคือการเอา ห้า ห้าสิบสามครับบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบสามลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบเก้านะจะไม่ได้ครบๆทั้งหมดนะครับ ก็ นิเคหลุดครับนิเคปิดแปดศูนย์หลุดครับก็คือมาเข้าจีนสี่สี่ครับ ก็เห็นว่าบางทีมันไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องแทงถึงสี่สิบเก้าตัวก็ได้นะครับส่วนท่านที่มี ทักษะแล้วก็ตัดทิ้งบ้างตัวสองตัวก็ได้ได้นะครับส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็คือแบ่งปันในบรรลุเดือนละสามร้อยบาทต่อหุ้นทั้งทั้งสี่ชุดที่ผมที่ยังลงให้อยู่ปกติเนี่ยนะครับ ตอนนี้ห้างยังไม่ออกยังไม่รู้ผลห้างนะครับแล้วก็คือในเมื่อมันมีสามรอบถ้าหลุดก็ต้องเบิ้ลลักษณะนี้นะครับ นะครับ อันนี้สมมติว่าเว็บที่ท่านไม่รู้จ่ายแค่เก้าสิบสองนะครับซึ่งตอนนี้มีจ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้ากันหลายเว็บแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าเข้ารอบแรกก็คืออยู่นะครับถ้าไม่เข้าต้องเบิ้ลทบมาแบบนี้นะครับ ส่วนใน ในหุ้นรอบบ่ายนี่คือบางละบางวันมันก็เข้าเข้ามากกว่าหนึ่งครั้งครับถ้าในรายกลุ่มก็สามารถรูดต่อเนื่องได้ไงครับ นะครับคือถ้ารอบแรกก็คือหยุดถ้าไม่อยู่ก็ต้องเบิ้ลทบมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดถ้าท่านที่ แทงเว็บที่ถูกจ่ายเยอะกว่าเก้าสิบสองก็จะได้ยอดเงินตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำว่ารูดหุ้นหนึ่งชุดนะครับเล่นตัวละบาทสองบาทนะแนะนำมีทุนสำรองประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้น ก็เช่นแบบนี้ครับคือยังไงมันก็มีมีมีหลุดนะครับ ในในแต่ละวันก็คือถูกแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกทั้งสามรอบนะครับแบบนี้ไงครับ แล้วเข้าแล้วหยุดอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็หลุดก็ต้องเบิ้ลมาครับส่วน ส่วนถ้าท่านตามต่อเงี้ยมันมันถูกก็คือถูกก็คือเก็บสะสมกำไรกันไว้ไงครับคือถ้าถูกไปถึงจุดหนึ่งที่กำไรมันครอบคลุมส่วนที่จะหลุดแล้วที่ต้องเอามาเบิ้ลแล้วก็คือได้กำไรตลอดไปแล้วครับแต่ว่าท่านใดจะได้มากได้น้อยอะไรไงผมตอบไปได้นะ โอเคนะครับผมจบขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ